เครื่องดื่ม
เขาอ๋อมีภาษาไทยกับกับอยู่เหรอ
เจ้ามันมีข้าวซอยอี แซ่แจ๊ดข้าวซอยนาข้าวซอยเหลือง ข้าวเส้นเนี่ยเหมือนขนมเส้นเนาะ
สอง
ถั่วพูอุ่นถั่วพูซ่า ถั่วพูซ่า
ถั่วพูซ่าคือ
ถั่วมันเป็นเนี่ยถั่วเหลือง ผักกาดส้มซ่าเนื้อส้มหมูเมี่ยงยำ พี่ตรงเลือกเลยอย่างน้องน้องสนใจนี่เหมือนน้ำเงี้ยว
อ๋อ ไม่เอาที่มัน ใกล้เคียงกับบ้านเราได้ก่อนข้าวซอย
ถั่วพูอุ่น ข้าวซอยเหลืองนี่บอ
ข้าวซอยได้ก่อน ข้าวซอยนี่แค่อีก
คุณพี่มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ครับผมอันแล้วแต่คนชอบอะครับผม
อันนี้เหมือนน้ำเงี้ยวก่อน
อันนี้หมอเหมือนนะครับคนละรสชาติมันเป็นรสชาติไทยใหญ่อะครับผม
ข้าวซอยน้อยคืออย่าง
โอเคหนูเอารสชาติไทยใหญ่หนูเอานี่ข้าวเส้นนี่
ครับ อันนี้ข้าวเส้น ข้าวเส้นนี่จะได้สองอย่างนะจะเอายำก็ได้จะเอาเป็นน้ำก็ได้แล้วแต่ครับผม
พี่ตรง หนูเอาเป็นแบบเนี้ย
เป็นน้ำเลยเนาะครับ
เอาน้ำได้ไหมอะ เอาน้ำได้ก่อน
อันนี้ข้าวซอยเหลือง
เธอเอาข้าวซอยเหลืองไหมหรือว่ายำถั่วพู
แล้วก็เอาที่มันเป็นเต้าหู้ด้วยอ่ะเต้าหู้ทอดนั่นน่ะ
เต้าหู้ อ๋อเต้าหู้ทอดครับผมเลือกเอาเองครับมีตั้งหน้าครับผม
ขอฮ้องว่าอย่าง
ครับแล้วไปเลือกเองครับผมใช่ครับ
ต้องไปเลือกเอง คนฮ้องว่าอย่างหู
เต้าหู้เต้าหู้ขาวเอ้ยเต้าหู้ทอดมันจะ
เต้าหู้
โอเคตอน
มีเต้าหู้สองอย่างครับ
อันน้องโอเดสสั่งนี้เจ้าข้าวเส้น
ครับอันนี้หนึ่งเนาะ
ล่างของพี่ตรงเอานี้เจ้าแล้วก็ทัวร์เดี๋ยวมึงไปเลือกคนเดียวโอเค
ครับ ได้ครับผมครับครับได้
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่
ชื่อว่า อ่าเต้าหู้ทอด
เต้าหู้ มันมีกรรมเปิ้นกล้า
โอ้โหมันมี
ต้องถามเปิ้นบอก
มาต้องมาต้องอายเป็นบอกละ
เต้าหู้
เต้าหู้ทอด
คือเนี้ยมันจะมีเต้าหู้นี่นะ
มันมีสองอย่างอีก
มันมีน้ำจิ้ม แต่ของเรายังไม่มาใช่ไหมคะ
อย่างอันนี้เป็นออเดิร์ฟก่อน
ข้าวเส้นกับข้าวซอยเหลือง
อันนี้เป็นออเดิร์ฟก่อน
เจ้ายินดียินจมเจ้า ยินดียินจมค่ะอ๋อ
นะจ๊ะบรรยากาศในร้านอ่า
ชื่อร้าน กองคำเชียงใหม่
กองคำ
ชุมชนวัดป่าเป้า เจ้า
นี่คนนักขนาด
พี่น้องไต
รอ
ของโอเด็ดเองนะเจ้า
แต่เส้นสีมันเหมือน
เอออันนี้มันเหมือนขนมเส้นน้ำเงี้ยวเธอแต่ว่าเปิ้นฮ้องว่า ข้าวเส้นอี
ข้าวเส้น
เจ้า
ฉันเป็นข้าวซอย
ของแท้ของจริงต้องมาที่ชุมชนวัดป่าเป้านี่นะเจ้า ร้านเจ้าของร้านรอๆนั่นที พี่ตรงๆกินอะไรคะ
มันอย่างก็ข้าวซอยข้าว
ข้าวซอยเหลือง
ข้าวซอยเหลือง
เจ้า
เหมือนสปาเกตตี้
อืม
หรอ
วันนี้นอกจากเขาจะมาซื้อเสื้อไตเสื้อเสื้อผ้าไตเขายังมากินกับข้าวของพี่น้องไตตัวนะเจ้าน่ากินมากอร่อยมาก แต่ส่วนใหญ่จะไปทำจากพืชเนาะ อันนี้ตะกี้เขาว่าเต้าหู้อีกอะมันว่าถั่วพู
เต้าหู้เหลือง
ถั่วพู อุ๊ย ขออนุญาต กินก่อนนะเจ้าพี่น้องมากินด้วยกันเจ้า
ลูกค้าเยอะมาก
ขออนุญาตกินก็ไม่อยากเสียงดังรบกวนเปิ้ลนะเจ้า ไม่สูงค่ะยินดียินจมค่ะ
เอ้ยเป็นหน้าฉันก่อนมั้งกินข้าวอิ่มแล้ว
เจ้า
ถึงเวลากลับบ้าน
เจ้า สุขใจสบายใจ ที่นี่พี่น้องไตที่ไทยแลนด์สวัสดีเจ้า
เยอะ